สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนช่างวิทย์ เลิงนกทาทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมผลงานการซ่อมรูปแบบการซ่อมรวมไปถึงว่าแนวทางในการซ่อมนะครับ ที่ติดตามมานานแสนนาน เอ่อช่างวิทย์ เลิงนกทานะครับ ลงคลิปเยอะมากนะครับ มันมันเยอะจริงๆแล้วนะครับคลิปปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คลิป ส่งผลให้ ในการลงคลิปวิดีโอเป็นไปด้วยความยากลำบาก เนื่องจากว่าสัดส่วนเวลามันไม่ได้ครับเพราะคลิปมันเยอะ เดี๋ยวนี้ทำให้ช่างวิทย์ เลิงนกทาสามารถที่จะลง มันลงคลิปยากมาก เกิดสภาวะคลิปล้นช่อง <laughs> มันล้น มันเยอะจริงๆนะเพื่อนในเพื่อนเข้าไปดูได้เลย มันมากมายเหลือเกินนะครับ ก็เลย มีอีกหนึ่งช่องนะครับ เป็นช่องสำรองเพื่อนๆสามารถที่จะไปติดตามแล้วก็ไปรับชมได้นะครับ ช่องนี้คือช่างวิทย์ เลิงนกทาแล้วก็อีกช่องนะครับ ช่อง นี่นะครับก็คืออีกหนึ่งช่องทางในการรับชมนะครับ เป็นช่างวิทย์และเพื่อนนะครับ หัวมันจะล้นๆหน่อยนะครับ เพื่อนหัวมันจะล้นๆหน่อย เวลาเพื่อนกดค้นหาก็จะมาเจอช่างวิทย์และเพื่อนนะครับนะ รูปโปรไฟล์มันจะหัวโล้นๆหน่อยนะไอ้เนี่ยในรูปหน้าช่องมันหัวมันจะโล้นๆหน่อยนะครับ เพื่อนก็ ติดตามรับชมได้นะครับ ที่ช่องช่างวิทย์และเพื่อนเป็นอีกหนึ่งช่องทาง เพราะว่า ช่องช่างวิทย์ เลิงนกทามันค่อนข้างเยอะนะครับ มันเป็นสภาวะคลิปล้นช่องนะ <laughs> นะครับ เอายังไงก็ติดตามช่างวิทย์และเพื่อนนะครับ ดูคลิปนี้ จนถึงจะจบเนี่ยผมก็จะขึ้นไอ้หัวโล้นนี่แหละให้เพื่อนได้กดนะครับเผื่อเพื่อน พิมพ์ค้นหาไม่ค่อยสะดวกนะครับ ดูตอนท้ายวิดีโอมันจะเป็นหัวโล้นๆนี่ขึ้นมาเพื่อนก็กดเข้าไป นะครับแล้วทีนี้เพื่อนก็จะมีคลิปอีกส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ยังไม่มากนะครับ นะครับ ยังไงก็ หนึ่งช่องทางนะครับ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมหัวหัวโล้นๆนะครับนะ จำหน้ามันไว้เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่ช่างวิทย์หัวโล้น <laughs> หัวหล่นหรือหัวหลั่นวะเอาโอเคนะครับ เดี๋ยวยังไงเจอกันที่ ช่างวิทย์และเพื่อนด้วยนะครับ อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ช่างวิทย์ เลิงนกทานี่ก็ลงได้บ้างไม่ได้บ้าง <laughs> อาจจะวันสองวันหรืออาจจะสามวัน เหมือนช่องดัง ๆเขาเห็นไหม ลงอาทิตย์ละ เดือนหนึ่งลงสี่คลิป ถูกอาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างนั้นนะครับพวกผมก็เจอสภาวะแบบนั้นแหละครับเดี๋ยวนี้ลงไม่ค่อยได้แล้ว เอายังไงเจอกันที่ช่องสำรองนะครับ ช่างวิทย์และเพื่อนไอหัวโล้น <laughs> เดี๋ยวเจอกันนะครับ สวัสดีครับ